เอาละครับ มาดูกันว่าบุรีรัมย์มีอะไรเด็ดๆ ซ่อนอยู่ เมืองนี้contrast สุดๆ เลย คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเมืองอารยธรรมขอมโบราณเลยนะ แต่อีกด้านกลายเป็นเมืองกีฬาสุดโมเดิร์นไปเลย งั้นเดี๋ยวเราย้อนอดีตไปดูรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ของเขากันก่อนเลย เริ่มกันที่ไฮไลท์เลย เขาพนมรุ้ง ปราสาทหินทราย ศิลปะขอมโบราณที่ต้องไปให้ได้ แล้วใกล้ๆ กันก็มีปราสาทเมืองตำ ที่นี่จะให้feel สงบ สวยไปอีกแบบ แล้วก็แวะวัดระหารกันต่อ ที่นี่ก็เป็นอีกจุดที่สงบเงียบ แล้วก็มีเรื่องราวเก่าแก่ซ่อนอยู่ และอีกที่ที่ห้ามพลาดเลยนะ คือลานหนูศิลา ไปดูร่องรอยจารึกโบราณที่ทำให้เรื่องราวมันครบถ้วน ที่น่าสนใจก็คือ ความขลังแบบโบราณ กับความซิ่งแบบโมเดิร์น มันมาเจอกันได้ยังไง เราไปดูกันต่อเลยดีกว่า บอกเลยว่าเปลี่ยนโหมดกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ มาครับ เข้าสู่โหมดความเร็วสูงของบุรีรัมย์เมืองหลวงมอเตอร์สปอร์ตของไทย ไปฟังเสียงเชียร์ให้กระหึ่มกันที่สนามช้างอารีนา ชื่อนี้ใครๆ ก็รู้จัก แล้วไปดูความเร็วแบบติดขอบสนามกันที่บุรีรัมย์เซอร์กิต สนามแข่งระดับโลกเลยนะ ทั้งความเร็ว อะดรีนาลีน ความตื่นเต้น นี่แหละครับ นิยามของบุรีรัมย์ยุคใหม่ คำถามคือ แล้วความเก่ากับความใหม่สุดซิ่งเนี่ย มันอยู่ด้วยกันได้ยังไง คำตอบมันอยู่ในไลฟ์สไตล์แบบชิลๆที่เรียกว่าเซาะกราวนี่แหละครับ ไปเริ่มกันที่เขากระโดงครับ ขึ้นไปดูวิวสวยๆ บนปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้ว ตกเย็นก็ไปดูพระอาทิตย์ตกที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก แล้วไปเดินถนนคนเดินเซาะกราว เห็นไหมครับ ทั้งประวัติศาสตร์กีฬา ไลฟ์สไตล์สามอย่างนี้รวมกันพอดีเป๊ะ คือไม่ว่าจะสายไหนก็มาหาอะไรที่ใช่สำหรับตัวเองได้ที่นี่ คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเมื่อไหร่จะไปสัมผัสสองเสน่ห์นี้ด้วยตัวเองล่ะครับ ยังขาดที่ไหนที่ยังไม่ได้พูดถึง แนะนำกันมาเลยนะครับ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ AI Guide Thailand สวัสดีครับ